สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนนะครับผม วันนี้ก็กลับมาเล่น mobile กันบ้างนะครับผมหลังจากที่เราไปเล่น พี ซี มานะก็คือ ไม่ได้จับ mobile เลยเออเดี๋ยวลืมวิชาก่อนนะครับผม มาก่อนอื่นเรา ขอซ่าหน่อยละกันเฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะ วิโอ้โห Ghostface มา ขอหน่อยละกันนะตัวเนี้ย <laughs> เปิดมาก็ได้จูกเลยว่ะเออคนนี้เขาอุ้ยอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวผมเดี๋ยว โดนตีก่อนเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้คือแบบปุ่มย่อมันกดไม่ติดนะครับผม คือปุ่มมันตั้งเองให้ผมใหม่นะครับผม เออโดดข้ามมาวะเขากด stealth ด้วยนะเนี่ย กด stealth ไล่ถือว่าเป็นงานอยู่ถือว่าเป็นงานอยู่ มองไปก่อนโอเคเรียบร้อย stealth แตกครับผม stealth แตกตรงนี้ เออใจเย็นตายยากเราไม่มีนะว่าจะเอา perk มาแกล้งฆาตกรแต่ว่าได้จู๊กเฉยเลยงง <laughs> โอ้โห มาแบบนี้ผมฉีกไปเล่นแมทเทพดีกว่าครับผมเสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่องแล้วห้าเครื่องหรือเปล่าเฮ้ยเอาไปมาโอเคเหมือนจะเอาอยู่นะครับผมมานี่มาเพื่อน มาขอเล้าหลือหน่อยแล้วกันนะ <laughs> โอเคโดดแบบไม่มีเสียงไปหนึ่งที ข้ามเปล่า น่าจะข้ามโอเคเรียบร้อยข้าม ข้ามมาผมก็ข้ามเหมือนกันนะ ขอข้ามด้วยแล้วกัน <laughs> โอเค ยาวๆครับผมมา ถือว่าได้ได้กลับมาฟื้นฟูการจู๊กนะครับผม เออผมฉีกดีกว่าฉีกไปเล่นแมตช์นู้นครับผม จะเชื่อมแมตช์สองแมตช์นี้เล่นได้นะเพราะว่าผมไม่อยากเอ่อใช้ไม้แมทเทพเร็วเกินไป <laughs> ตียัดเลยวะ อะไรของเขาวะน่า หรือต้องพับไม้แล้วหรือเปล่า ยัดไม้ปะ ผมว่าเขาน่าจะเริ่มยัดแล้วนะครับผมเฮ้ยปลัดเริ่มขึ้นพับไปก่อนโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปลัดเริ่มขึ้นครับผมส่องไฟไปก่อนเออเอาไฟฉายมาขอส่องหน่อยแล้วกันโอ้ยโห มือหลุด แล้วผมหมุนหลอกมาหนึ่งทีเออ <laughs> ใจเย็น <laughs> แบบนี้ก็ยาวๆนะเพื่อน ได้ทั้งวัน เอ้ยข้ามเปล่าอุ้ยรู้ว่าจะข้าม แบบนี้ก็ทั้งวันนะครับผมผมไม่โดดนะผมคิดว่าเขาน่าจะดักไม่ดักด้วย โอเค วนไม้ไปก่อนนะผมเออ หลอกไฟเปล่า ฉีกออกโอเคตอนนี้เสร็จไปอุ้ยโอ้โหตอนนี้เหลือสองเครื่องแล้วนะ ห้าเครื่องหรือเปล่าเออแบตเดียวนะโดดไปก่อน เออใจเย็น <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะยืนนิ่งอะไรวะน่ะ ไปไหนวะ เหมือนจะไม่เอาแล้วนะครับผมใช่ปะนี่ไงผมมองเลย เออเตวแตกเตวแตก เขาไม่เอาผมแล้ววะโอเคเขาไปไล่เพื่อนแทนนะครับผม งั้นเราก็ขอปั่นไฟ ไปจริงไหมวะหล่อนนะเนี่ย ผมว่าเขามา ไปไหนวะ อยู่ชั้นสองเอ้ยนี่ไงโอ้โห มาแล้วเอาผมต่อเปล่า พังเครื่องเลยนะ อุ้ยเราเอาผมต่อเขาแค้นอะไรผมวะเนี่ย <laughs> มานี่มาเออ เขาแค้นอะไรผมวะเนี่ย โอเคเอาแล้วไปไหนอะ ไปไหนอะเพื่อน มาตรงนี้ก็ยาวๆครับผมบอกเลยทั้งวันยังได้อะแมทเนี้ย แมทเทพนะครับผมแมทเทพ เฮ้ยจังหวะนี้ผมก็ต้อง ตีวงแล้วก็กระโดดไปอุ้ยโอ้โห มันรู้ทันอีก <laughs> โอ้เขารู้ทันว่ะโดนไปครับผมเพื่อนแยกกันปั่นดูดิสามเครื่อง <laughs> มันจะเสร็จง่ายไหมวะน้า เพื่อนแยกปั่นนะผม โอ้เขาแล้วเขาเฝ้าผมปะเนี่ย เขาน่าจะเฝ้าผมปะเนี่ยเฮ้ยไปหาเพื่อนโอเค เพื่อนเอาโดนตีไปก่อน แล้วล้มแทนผมปะเนี่ยผมมีบอลโล่เฮ้ยเขาจะเอาผมอย่างเดียวเลยวะคนเนี้ย ใช่ปะขอตันตู้หน่อย เฮ้ยไม่เอาผมวะผมเอาสตันตู้มานะผมไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า น่าจะไม่มาแล้วนะ โอเคออกมาฮิวกัน เดี๋ยวล้มนะผม ขอฮิวกันแล้วกันอย่าเพิ่งมานะ ผมติดสถานะบอลโล่โอเคเพื่อน เฮ้ยกลับมาวะเนี่ยอย่าเพิ่ง มาโอ้โห เออผมฮิวไม่เสร็จสักทีเนี่ยขอตันตู้หน่อยมานี่เพื่อนวนมาโอ้มันรีไม่ทันนะดิ รีไม่ทันวนมาอีกรอบดิ อุ้ยโอ้โหผมลืมดู <laughs> ขีดบอลโล่หมด โอ้โหนี่คือคือเหตุผลที่ไม่ได้เล่นนานนะครับผม โอ้โหเราผมแทงหลังไง เสียแทงหลังแบบตึงๆโอเค ไปครับผมอุ้มเพื่อนหรือเปล่าเดี๋ยวผมรอส่องไฟให้เพื่อน อยู่นิ่งๆไว้นะ อุ้มเปล่า อุ้ยโอ้โหไม่อุ้มด้วยตายยากไม่มีเฮ้ยทันปะเนี่ย เข้ามาทันหรือเปล่าใจเย็นอุ้ยใจเย็น <laughs> รีบเกินนะเราอะ รีบเกินนะทางไหน แล้วผมก็เออได้ตันไปหนึ่งทีส่องไฟครับผมตาบอดไป ตาบอดไป ก็กระโดดไปแบบเงียบๆโอเคครับผมฉีกครับผมไปเล่นตรงแมทเทพดีกว่า มานี่เพื่อน ไปไหนอะมานี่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  ตามมาตามมา โอเคตอนนี้คอมโบ เฮ้ยเขาทำไมย่อๆวะน่ะเขารู้จักผมปะเนี่ยเขาจะเอาผมจนตายเลยเนี่ยเขาดูดูดิ คือเขาแค้นฝั่งหุ่น โคตรแค้นเลยดิ โอ้แล้วเอาแต่ผมด้วยนะ คนอื่นเขาไม่แขวนนะคือจะแขวนแต่ผมไง ไปไหนวะโอเค ยังวนได้อยู่นะครับผมอุ้ยโอ้โหเข้ามาดัก ต้องผมต้องเปไม้ว่ะขอเปไม้พักนะเอ้ยตีอะไรวะน่ะ ผมเปไม้ save นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดมาเดี๋ยวแย่เอา กระโดดไปก่อนเออโอเคเสร็จไปแล้วนะ ถือว่าห้าเครื่องหรือเปล่าวะ ไม่รู้ไม่รู้ถือว่าห้าเครื่องหรือเปล่า เอ้ยผมว่าน่าทันอยู่ โอเคทันอยู่ยาวๆครับผมตอนนี้เราก็จู๊คให้เพื่อน อุ้ยโอ้โหทันปะเนี่ย เออยังทันอยู่ <laughs> นึกว่าจะไม่ทันแล้วผมงกไม้แล้วทำไมผมไม่วิ่งเข้าไม้วะเนี่ยโอ้โหบาลัสสามแน่เลยแย่ละน่าจะล้มนะครับผมเจ็ดสิบสอง <laughs> โอ้ไม่น่าเลยน่าจะวิ่งเข้าไม้นะถ้าวิ่งเข้าไม้ก็จบนะเมื่อกี้คือเพื่อนเปิดประตูฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะผมคิดว่าเหมือนยืนเปิดอยู่อะ แล้วเขาจะเฝ้าผมปะเนี่ย คือฆาตกรแค้นผมจัดเลย โอ้เราตีซ้ำด้วยไงเขาเรียกว่าซ้ำศพไปซ้ำศพแบบตึงๆโหดูแค้นนะ โอ้ เพื่อน ต้องรอจังหวะเขาตีอ่ะแล้วค่อยดึงครับผม จริงนะอ้าวเรียบร้อยตีแบบนี้ก็ดึงเลยดิ อ้าว <laughs> โอเคมีบอลโล่ โอ้ไม่ได้ฆ่าผมนะขอยั่วไปหน่อยหนึ่งทีเอ้ยเพื่อนอย่าบัง โอเคครับผม จี จี เขาแค้นอะไรผมมาดูดิเขาไม่ตีเพื่อนเลยดิเขา <laughs> เออ โอ้โหฆาตกรสุดจะแค้น สุดจะแค้นด้วยดิเขาไม่ตีเพื่อนนะดูเป็นมิตรกับเพื่อนมากแต่ว่ากับผมนี่คือจะเอาตายอ่ะ โห ปั่นไฟก่อนละกันเหมือนเขาจะไล่เพื่อนอยู่นะครับผม อุ้ยโอ้โหเรายิงยิงยิงโดนด้วยไงนึกว่ายิงไม่โดน ยิงโดนเฉยลุมปั่นสามไม่รู้ว่าเสร็จทันหรือเปล่า โอเคครับผมรีบปั่นเลยเพราะว่าตอนนี้ยังห้าเครื่องแล้วล้มไปหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งเครื่องหรือเปล่า เฮ้ยเสาร์นี้ปะเนี่ย เสาร์นี้ปะเดี๋ยวผมรอส่องไฟ เฮ้ยเพื่อนเข้าทีใครก็ได้ ผมรอรอส่องไฟให้ผมส่องไปครับผมตาบอดยาวๆแล้วก็บอดอีกที บอดอีกทีสวย เออ <laughs> การช่วยแบบเอ้ยเอาเพื่อนอะไรวะเนี่ย เพื่อนจะไปแย่งหน้าต่างโดดเออโอ้โหดีที่เขาแบบยังไม่ใส่กระสุนนะ แล้วพังเครื่อง ทื่อเครื่องเฮ้ยทื่อเครื่องแรงด้วย โอ้โหปั่นได้ตั้งเยอะนะ แล้วเอาเพื่อนต่อไง โอเค แล้วก็ยาวๆครับผม กาวข้ามกั้นหน้าต่างปะน่ะถ้ามีกั้นหน้าต่างนี่จะทำให้เราเสียไม้เร็วนะ เหมือนเขาจะ เฮ้ยเหมือนไม่มีกั้นหน้าต่างปะ อ่ะเราก้าวไปอีกทีแบบนี้ไม่น่าจะมีนะผมผมว่า แล้วเขามาเพื่อนเพื่อนโอ้โหแล้วเต็มอก <laughs> กลางอกเลยส่องไฟให้ก่อน เออเรียบร้อยนี่ครับผมวิธีแก้ทางของเราก็คือการส่องไฟให้เขาตาบอดนั่นเอง ไปแล้วปะโอเคน่าจะตามเพื่อนผมปั่นต่อแล้วกัน โอ้โหขอเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนนะเพื่อนจูไปก่อน จูไปก่อนตรงนั้นไม่มีไม้เหรอวะทำไมเพื่อนออกไปจูวะ ตรงนั้นมันขอบแมปเลยนะน่ะ <laughs> โอเคครับผมน่าจะเสร็จไปหนึ่งเครื่องนะ ดีเรารีบปั่นเลยครับผม ไม่เราโดนปะน่ะ โอเค ผมไปรอส่องไฟให้ดีกว่าปะ อุ้ยโอ้โหเราโดนเต็มอกแบบนี้เราส่องเขาเห็นผมหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะเห็นปะอุ้มดิ รอรอส่องอุ้ยเราเห็นผมปะเนี่ยโอ้แย่ละ เออใจเย็นเพื่อนแล้วหมุนอ้อมต้นไม้ไปก่อนหนึ่งทีวิ่งอ้อมต้นไม้ <laughs> โอเคโดนไปก่อน ยิงเปล่าแล้วผมซิกแซกใจเย็น โอ้ผมช่วยไม่ได้วะต้องให้เขาอุ้มไปก่อน โอเคข้างบนนี้เสร็จให้ฮิวก่อน ต้องฮิวก่อนนะครับผมไม่งั้นแบบเล่นยากนะ ฮิวเร็วจัดๆครับผมลุมฮิวสองนะเขาไม่มีทานาไม่มีหัวหมูไม่มี perk อะไรที่แบบเอาไว้ถ่วงเกมเวลาฮิวเลยนะ แล้วก็ปั่นเร็วเป็นพิเศษ โอเค ต้องรีบฮิว แล้วก็ไปปั่นนะผมเดี๋ยวผมรอช่วยเพื่อนเอง ใช้ตาดำมองนะผม ตาดำสายโซโล่นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ <laughs> นอกจากจะอยากจู๊แบบผมเนี่ยเฮ้ยกลับมาปะเนี่ย เหมือนจะกลับมาเฝ้านะผม อุ้ยเหมือนเราต้องรอเข้าไปก่อน ผมใช้ตาดำล่อเขาอยู่นะครับผมเดี๋ยวไปแล้วปะโอเคน่าจะไปแล้วผมดึงเลยแล้วกัน ไม่มีบอลโล่เพื่อนไปก่อน กลับมาแล้วโอ้โหจะซ้ำแล้วน่ะ ใช่ปะ เหมือนจะไปซ้ำเพื่อนเฮ้ยโดนปะน่ะไม่โดนไม่โดนนะนึกว่าโดนเมื่อกี้คือแบบ <laughs> ใจหายหมดเพื่อนตัวนั้นมันจูกยากนะน่ะมันเป็นสี่แถวอะ โอเคเดี๋ยวผมไปรอส่องไฟให้เพื่อนดีกว่าผมว่าน่าจะล้มว่ะ หรือว่าเพื่อนจูกตึงวะ จูกไหนอะ ที่ไหนวะน่าอยู่ข้างในปะ ข้างในนี้เป็นแมททึบโอเคเพื่อนน่าจะจูกได้อยู่นะ อุ๊ยอะไรวะน่ะ perk โทรศัพท์เหรอ น่าจะเป็น perk โทรศัพท์นะครับผมเพื่อนน่าจะเอามา perk นี้แบบ เดี๋ยวนี้เขาเริ่มฮิตกันแล้วนะครับผม perk โทรศัพท์นี่คือบอลโลนี่ทิ้งไปเลยนะ โอ้โหดูปะล่ะ perk โทรศัพท์นี่เป็น meta ใหม่นะครับผมเขาไม่ใช้ borrow กันแล้วนะ <laughs> คือ borrow นี่ไว้ใจไม่ค่อยได้ละ คือเอา perk โทรศัพท์มายังไงก็ไม่โดนซ้ำแน่นอน แต่ว่าเพื่อนเราโดนซ้ำแล้วตอนเนี้ย โอเคผมพยายามใช้ตาดำล่อนะ เฮ้ยเรามาไง มาจริงด้วยผมเอาตาดำล่อเขานะครับผม โอเคผมเนียนแล้วผมเนียนเขามีกระทืบเครื่องนะ กระทืบเครื่องแรงนี่ไง กระทืบเครื่องอย่างแรงแล้วผมก็ก้าวข้ามมาก่อน แล้วก้าวกลับอุ้ยโอ้โหเข้าตู้เฉยเฮ้ยอุ้ยไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นเฉยเลยงง โอ้โหผมอยากจุ๊บว่ะเดี๋ยวขอลอกก่อนเออสไตล์เรามันไม่ใช่สายแบบสายเนียนไง โอเคน่าจะกลับมานี่ไงกลับมาจริงด้วย ถึงเวลาเราจุกแล้วครับผม อุ้ยเราก้าวข้ามมาไม่มีกั้นหน้าต่างแบบนี้ก็ยาวๆครับผมมันเล็ก ถ้าเขายิงปืนมานี่ผมสวยเนี่ย แล้วหลอกไฟเดินลายเดิมไงหลอกไฟเดินลายเดิมยิงเปล่าไม่ยิงด้วย ถ้าผมจะงกไม้วิ่งตรงไปเลยครับผม โอเคตัวนี้มันเดินช้านะผมตัวปืนอ่ะเป็นตัวที่เดินช้ามากนะ ผมต้องเสียไม้หรือเปล่าแล้วผมงกไง งกไปกระโดดอุ้ยโอ้โหไม่ทัน ไม่ทัน ตัวปืนเป็นตัวที่เดินช้านะครับผมแล้วก็ชิวๆได้ อุ้ยก้าวไปก้าวกลับอืม step อะไรกันครับเนี่ย มาปะเฮ้ยไปไหนวะน่ะ โอ้ไปข้างหลังเฉยเลยผมอยู่ข้างหน้าเพื่อน เหมือนจะหลงผมนะครับผม โอเค <laughs> กัดไม้ก็ไม่มีนะเพื่อนหลงอะไรง่ายขนาดนั้นผมฉีกดีกว่านะ บ้านเล็กค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงนะ ถ้าเขาจับทางเราได้นะเราจะเขาจะยิงเราตรงหน้าต่างได้ครับผม เขาไม่ยิงปืนจริงเหรอ โอ้โหไม่ยิงปืนจริงแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเกือบโดน ดีที่เขาเล็งต่ำเพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้ไม่น่าลากมาเลย ไปหาเพื่อนไปละ อ่ะเรียบร้อยเพื่อนขอโทษ ผมลากมาหาเพื่อนเฉยเลยโอเคแล้วก็กลับไปปั่นเครื่องบ้านเล็กเราต่อนะครับผม เพื่อนแบบ <laughs> เพื่อนบอกว่าลากมาทำไม โอเคครับผมรอปั่นเลยตอนนี้เหลือตั้งสองเครื่องนะ คือไม่ผมไม่รู้ว่าอีกสองคนนั้นปั่นอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวผมพยายามใช้ตาดำล่อให้แล้วกัน เผื่อจะอันนี้นะอุ้ยแล้วหลอกไฟว่ะ หลอกไฟตึงๆมา สองคนนั้นอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยคือเขาไม่ปั่นไฟกันเลยหรือไง เฮ้ยโดดมันอะเหมือนจะโดดแล้วน่ะโอ้เรียบร้อย <laughs> โดนไปก่อน บ้านเล็กไม่มีห้องวีครับผมเราก็สบายใจได้ โอ้แล้วสองคนนั้นไปแอบปั่น นึกว่าไม่ปั่นไฟ <laughs> ที่จริงก็ไปแอบปั่นนี่เองแล้วคนนั้นตกเฟสสองครับผมโดนแขวนนะ เราแขวนไปก่อนหนึ่งที ผมว่าเขาน่าจะมาเนี่ยเลยฮิวก่อนไหมเพื่อน ฮิวให้ผมก่อน ไหนๆก็มาละ โอเคครับผมฮิวสองคนเร็วสองเท่า ผมก็จะไปช่วยเพื่อนไง ตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวแล้วนะครับผม เฮ้ยมาปะเนี่ยเหมือนจะมา โอเคผมไปดึงเพื่อนได้ครับผมเข้ามานะน่าจะเจอเพื่อนอยู่ โอเค ถึงถึงผมจะไม่มีบอลโล่ผมก็จะดึงเหมือนเดิม เฮ้ยโอ้โหมาใจเย็น ใจเย็นนะเหมือนจะมาเฝ้าครับผม แย่ละแบบนี้จะช่วยไงดีวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะกลับไปเหมือนเขาจะห่วงเครื่องบ้านเล็กมากกว่านะครับผม เพราะว่าเครื่องบ้านเล็กก็ปั่นได้เยอะแล้วนะครับผม กลับมาแล้วเพื่อนกลับมาแล้ว เฮ้ยผมต้องบล็อกให้เพื่อนหรือเปล่าวะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนเฟสสองแล้วนะครับผม มานี่ขอโดนเรียกหน่อย ไม่น่าจะมาเขาน่าจะซ้ำเพื่อนนะเดี๋ยวผมไปบล็อกให้ดีกว่า โอเคปั่นเสร็จสักที สวยเลยโดนเหรอ โดนปะน่ะ เหมือนจะโดนนะแต่ว่าเขาลากไปตรงหน้าต่างไม่ได้ครับผม เดี๋ยวผมรอบล็อกให้เพื่อน เพื่อนวิ่งมาตรงไม้ดิ วิ่งมาปะโอเคสวยเดี๋ยวผมรอรอให้ วิ่งผ่านไปเลยโอ้แล้วเพื่อนพับไม้มาบล็อกให้ครับผม เราวิ่งบล็อกให้เพื่อน เพื่อน โอเคกระโดดไป เขาเมื่อเขาจะไปตีคนที่ประตูนะผมใช่ปะ ไปไหนวะโอเคยังตามอยู่นะ ผมบล็อกยาวๆเลยจังหวะเนี้ยบล็อกล้มได้นะเพราะว่าเรายังไม่โดนแขวนครับผม โอเคยิงมาเพื่อน อุ้ยแล้วยิงจริงด้วยไง เออไปก่อนแล้วผมล้มมะเนี่ย ตัวใครตัวมันนะเพื่อน ไปแล้ว เหมือนเขาจะเอาเพื่อนเอ้ยเอาผมโอ้โห เปลี่ยนใจแล้วผมหลบแบบตึงๆหลบแบบตึงๆไงมายาวๆผมมันเล็กไงรอให้เพื่อนปั่นเสร็จก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องแกะ แกะไม่ได้ <laughs> ไปก่อน เออแล้วหลอกไฟมาว่ะแล้วมันก็อุ้ยโอ้โหกดผิดเอ้ยเหี้ยละตายยากไปก่อน <laughs> ได้เฉยเลยวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ฆาตกรเปิดตู้เฉยเลยแล้วเมื่อกี้ผมกดผิดอ่ะเปิดเข้าตู้เฉยเลยเอาแล้วรอดแบบงงๆรอดแบบงงๆอะไรวะเนี่ย รอดแบบงงๆมีตายยากช่วยชีวิตเนี่ยผม โอเคครับผม จี จี ผมออกเลยดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวเขาแบบมาเล็งแล้วยิงเรากลับไปนี่แย่นะ โอเคครับผมน่าจะบวกอยู่นะเพราะว่าผมก็ได้ปั่นไฟอยู่แล้วก็ได้ทั้งจู๊กด้วยนะ บวกหรือเปล่าวะดูก่อน อุ้ยบวกหนึ่งโอเคสวยเลย จี จี ครับผม โห
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้